สวัสดีค่ะ วันนี้ พี อาร์ ทู มีเคล็ดลับดีๆมาฝากค่ะ หากเพื่อนๆนะคะ พบว่ามือถือที่ใช้งานอยู่เนี่ยมีอาการช้าโหลดนานไม่ทันใจสักที วันนี้นะคะเรามีคำแนะนำมาไขข้อข้องใจกันค่ะ อาการเน็ตช้าโหลดนานเนี่ยมันมีสาเหตุอะไรได้บ้าง แต่ก่อนอื่นนะคะ อยากให้มองซ้ายมองขวาถามเพื่อนๆของเราก่อนที่ใช้เครือข่ายเดียวกันค่ะ ว่าเขามีอาการแบบนี้หรือเปล่า ถ้าเขาไม่มีอาการเหมือนเราให้กลับมาดูค่ะ ที่เครื่องของเราว่ามันเป็นสาเหตุที่ตัวเราหรือเปล่า อาการเน็ตช้านะคะ เป็นไปได้จาก สาม สาเหตุหลักๆค่ะ อันดับแรกนะคะก็คือมือถือหรืออุปกรณ์ที่เราใช้งานกันอยู่ค่ะ สอง ก็คือแพ็กเกจที่เราใช้งาน และ สาม ค่ะ ก็คือ network หรือว่าเครือข่ายที่เราใช้งานค่ะสำหรับอุปกรณ์ที่เราใช้งานหรือว่ามือถือนะคะ ก็อยากจะให้ปิดปิดปิดค่ะ ปิดที่ หนึ่ง ก็คือปิดแอปพลิเคชันที่เราเปิดไว้ให้หมดนะคะ ปิดที่ สอง คือปิดแล้วเปิดเครื่องเพื่อเป็นการ reboot เครื่องค่ะและปิดที่ สาม นะคะ เช็คค่ะว่าเครื่องของเราเปิด Wi-Fi ไว้หรือเปล่า ถ้าเปิดอยู่ก็ปิด Wi-Fi ค่ะ เพราะบางทีการที่เราอยู่ในพื้นที่ที่ Wi-Fi อ่อนเนี่ย ก็อาจจะทำให้มือถือของเราเนี่ยพยายามจะจับสัญญาณ Wi-Fi นะคะ ไม่มาจับสัญญาณมือถือสักทีค่ะสำหรับ Android บางรุ่นนะคะ ให้เข้าไปที่เมนูการตั้งค่าค่ะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้กับตัวเครื่องค่ะลองเข้าไปเช็คดูนะคะ ว่าเรามีการจำกัดปริมาณการใช้งานไว้หรือเปล่า ถ้ามีติ๊กออกเลยค่ะ อันดับสอง เข้าไปที่เมนูการบำรุงรักษาข้อมูลเพื่อเคลียร์พื้นที่การจัดเก็บข้อมูลค่ะ และถ้า สอง ตัวนี้ยังไม่ดีขึ้นอีกนะคะ เข้าไปที่เมนู Apps ค่ะ เพื่อทำการเคลียร์ cache หรือลบ cache ที่เราเปิดไว้ในแต่ละแอปที่เราใช้งานค่ะ หลังจากที่เราจัดการกับเจ้าเครื่องของเราเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ยังคงมีอาการอืดๆหนืดๆอยู่ คราวนี้มาดูที่แพ็กเกจเลยจ้ะ มาดูว่าเราเนี่ยใช้แพ็กเกจไหน โปรอะไร แล้วมันเหมาะสมกับการใช้งานในแต่ละเดือนของเราหรือเปล่า ถ้าเป็นลูกค้า TrueMove H นะคะ จะมีแอปพลิเคชัน True iService ค่ะ ในแอปพลิเคชันนี้นะคะ เราสามารถตรวจสอบได้เลยว่าเราใช้แพ็กเกจไหน ใช้งานไปแล้วเท่าไหร่ และแพ็กเกจเราเนี่ยใกล้หมดแล้วหรือยังเพราะว่าถ้าเกิดเราเนี่ยอยากจะโหลดเอ่อ YouTube มาดูแบบ เอช ดี ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดแต่แพ็กเกจใกล้หมดก็สามารถซื้อเพิ่มได้เลยค่ะ ถ้าหากดูแล้วนะคะว่าทั้งเครื่องแล้วก็แพ็กเกจการใช้งานเนี่ยไม่ใช่ปัญหา คราวนี้อาจจะเกิดจาก network หรือเครือข่ายสัญญาณของเราค่ะ เพราะบางพื้นที่หรือบางเวลาเนี่ยนะคะที่มีคนใช้งานกันเยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นช่วงพักเที่ยงช่วงเลิกงาน หรือเราไปอยู่ในพื้นที่การจัดงานคอนเสิร์ตหรือว่างานรับปริญญานะคะ ก็จะทำให้เกิดการแบ่งการใช้งานมากขึ้นนะคะ ก็อาจจะทำให้เน็ตของเราเนี่ยช้าลงได้ค่ะ ถ้าที่ทำมานะคะยังไม่ช่วยให้ดีขึ้นค่ะ ทีนี้เตรียมข้อมูลให้พร้อมนะคะ แล้วก็โทรไปที่ หนึ่ หนึ่งสองสี่สอง ค่ะสำหรับลูกค้า True Move H นะคะ แจ้งว่าเราใช้งานไม่ได้พื้นที่ตรงไหน อยู่นอกหรือในอาคาร และก็อยู่ตรงชั้นไหนค่ะ ที่สำคัญต้องแจ้งวันและก็เวลาด้วยนะคะ ข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์มากๆสำหรับทีม service ที่คอยรับเรื่องบริการให้กับลูกค้าจะได้ตรวจสอบแก้ไขได้ตรงจุดค่ะ หากเจอปัญหาตรงส่วนไหนนะคะ อย่าลืมนำเคล็ดลับดีๆนี้ไปปรับใช้เบื้องต้นกันเลยค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ